วันนี้ที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลฎีกานัดอ่านคำพิพากษาในคดีทุจริตการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีนายพิชัยบุญยเกียรติ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช น้องชายนายชินวรบุญยเกียรติ สสนครศรีธรรมราชเป็นโจทก์ในคดีทุจริตเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ยื่นฟ้องนายมาโนชเสนพงศ์เป็นจำเลยที่หนึ่ง และนายเทพไทยเสนพงศ์เป็นจำเลยที่สอง โดยมีการต่อสู้คดีอย่างยาวนานอยู่ในชั้นการพิจารณาของอัยการรวม สี่ ปี แต่ไม่ได้ส่งฟ้องต่อศาล ต่อมานายพิชัยเป็นผู้เสียหายโดยตรง ได้รวบรวมเอกสารพยานหลักฐานยื่นฟ้องด้วยตนเอง ทั้งคดีเลือกตั้งและคดีอาญา โดยคดีเลือกตั้งนั้นได้พิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้วศาลอุทธรณ์ภาค แปด มีคำพิพากษาให้นายมาโนชและนายเทพไทย ถูกพิจารณาตัดสิทธิ์ทางการเมือง ในส่วนของคดีอาญานั้นศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก สาม ปี แต่ลดโทษ หนึ่งในสาม คงเหลือจำคุก สอง ปี เพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้ง สิบ ปี ต่อมาจำเลยทั้งสองอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นล่าสุดวันนี้ศาลฎีกามีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นอุทธรณ์คือจำคุก สอง ปีโดยไม่รอลงอาญาและตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปี ส่งผลให้นายมาโนชและนายเทพไทยถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราชในทันที นายพิชัยบุญยเกียรติเปิดเผยหลังจากฟังคำพิพากษาว่า รู้สึกขอบคุณศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณกระบวนการยุติธรรม คดีดังกล่าวให้ถือเป็นบทเรียนสำหรับนักการเมืองในทุกระดับ ได้ต่อสู้ในเรื่องนี้มายาวนาน เพื่อหวังจะให้จังหวัดนครศรีธรรมราชได้เป็นแบบอย่างของการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และยุติธรรม ทางด้านนายสุวิทย์สิริวุฒิทนายความฝ่ายโจทก์กล่าวว่า คดีนี้จะเป็นบทเรียนบทหนึ่งของนักการเมืองรุ่นหลัง จะต้องยึดถือปฏิบัติสร้างนอมินีแล้วตัวเองจะพ้นผิดในกฎหมายเลือกตั้ง
ต้องขอบคุณ กระบวนการยุติธรรม ที่ผมได้ต่อสู้ในระบบประชาธิปไตย แล้วก็จังหวัดนครเราเคยถูกตราหน้าว่าเคยเป็นเมืองเถื่อน ใช้ในทางไม่ดีหรือทำร้ายกันแต่ว่าในที่สุดวันนี้ผมยืนหยัด ใช้กฎหมาย ยืนหยัดความสุจริต พิสูจน์ให้ชาวนครได้เห็น และขอฝากไปยังกกต.ว่าถ้าสามารถปกป้องคนดี ให้เข้าสู่ระบบการเลือกตั้ง ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกัน หรือใช้วิชามารสารพัด วิธีการเนี่ยครับเป็นวิธีการสกปรกเนี่ย ก็จะให้คนดีขึ้นมาปกครองบ้านเมืองอันนี้ก็ ผมขอยืนหยัดว่าผมเคารพกฎหมาย ในระบบเลือกตั้งและก็สุจริตและก็ อยากเห็นการเมืองของชาวนคร ผมคงฝากทั้งประเทศไม่ได้แต่อยากเห็นของการเลือกตั้งของเมืองนครว่าการเลือกตั้งทุกระดับถ้ากกตทำได้ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ซึ่งอยู่ที่นักการเมือง เราจะไปโทษประชาชนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คงจะถือโอกาสนี้ขอบคุณศาล ที่ยังผดุงรักษา ความเที่ยงธรรม ให้กับผู้ที่สุจริต ในระบบการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตย แล้วก็ขาดเสียไม่ได้ครับทนายจำเลยอยากให้ท่านนายสุวิทย์ได้พูดเหตุผลหลัก ที่ศาลได้ตัดสินในวันนี้สักส่วนหนึ่งครับเชิญครับ
นั่นคือ เอ่อของศาลชั้นต้นก็ดี ของศาลอุทธรณ์ก็ดีศาลฎีกาก็ดี วันนี้เป็นบทเรียนบทหนึ่ง ที่วันนักการเมืองรุ่นหลังเนี่ยจะต้องยึดถือปฏิบัติ บางคนคิดว่าการไปกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยสร้างนอมินีแล้วเนี่ยตัวเองจะพ้นผิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนในคำพิพากษาในคดีนี้อย่างสูงเลย ว่าการเราไปทำบุญก็ดี ในการจัดเลี้ยงก็ดี เมื่อเราสร้างนอมินีขึ้นมาแล้วเนี่ยสร้างบุคคลไปทำแทนแล้วเนี่ยเราจะพ้นผิดมันไม่ใช่ อย่าคิดอย่างนั้น คือเลิกปฏิบัติในกรณีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายการเลือกตั้งที่กฎหมายบัญญัติแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ